สวัสดีครับ ชื่อไอ่ไอ๊ครับ มาจากนิเทศจุฬาครับ เห็นตัวเองในอีก ห้า ปียังไงแบบ ชีวิตเรามันจะไปในทิศทางไหนได้บ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ลองดูว่า เออชอบตัวเองแบบนี้มากมากกว่าแบบนี้นะอืมอยากให้ทุกคน หาความสุขให้ตัวเองด้วยแบบ พอโตขึ้นมาชีวิตเราว่างน้อยลงแล้วทำงานกันหมดแล้ว เพราะฉะนั้นเวลาที่เรามีมันจำกัดมากที่เราจะได้พัก ลองดูว่าเรามีความสุขกับการทำอะไร เราชอบทำอะไรแล้วพยายามอยู่กับสิ่งนั้นเรียนรู้สิ่งนั้นไว้ ก็คงตั้งคำถามว่าเราทำสิ่งนี้อยู่ทำไมเพื่ออะไร อย่างไอไอก็ทำ เพื่อสังคมบ้าง เพื่อพัฒนาตัวเองบ้าง เพื่อช่วยเหลือแบบเพื่อนๆคนอื่นๆบ้าง แล้วทุกอย่างมันก็จะทำให้งานที่เราทำอยู่มันมีคุณค่ามากขึ้น เราเห็นจุดประสงค์ที่เราทำสิ่งนั้นมากขึ้น อยากให้ลองถามตัวเองว่า เรา มีความสุขกับสิ่งนี้ไหม ไม่ได้ต้องต้องสนุกก็ได้นะ แต่ว่างานที่ทำความสุขก็เรื่องหนึ่งเนาะ การพักการผ่อนแต่งานที่ทำอ่ะเราก็ต้องมีความสุขไปกับมันด้วย อยู่กับมันได้ แล้วภูมิใจในสิ่งที่ได้ทำออกไป